สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนตอนเช้านะคะ วันนี้วันที่สองนะคะ ประมาณสิบโมงแล้วแต่ว่าแนนเพิ่งตื่น เดี๋ยวเราจะหากินอาหารเช้า เขาให้กระเป๋าเป็นไอ้นี่เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเช่าจักรยานนะคะ เราจะเช่าปั่นปั่นจักรยานชมภูเขาแล้วก็เมืองนะคะสำหรับกิจกรรมของวันที่สองที่อยู่แคมปิ้งนะคะเพื่อนๆ ค่าจักรยานครึ่งวันนะคะ half tag half tag สิบห้าแฟรงค์ค่ะ แต่ถ้าเกิดเต็มวันก็ยี่สิบแฟรงค์นะคะ ต่อหนึ่งหนึ่งคันนะคะ จักรยานค่ะ จักรยานคันนี้ จักรยานคันด้านหลังเนี่ยนะคะ มีสองคัน เราจะเช่าจักรยานปั่นกัน ตรงนี้เป็นตัวเมืองของ Intelaken นะคะ เป็นเป็นอ่า city city ของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วเราจะไปหาร้านอาหารอร่อยๆกินกันสำหรับเย็นนี้นะคะ ตรงนี้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ
ครับ
อากาศดีดีไม่ค่อยหนาวแต่ก็ใส่แจ็คเก็ต
อ่าที่ข้างบน
ค่ะเพื่อนๆ เมืองนี้นะคะเป็นเมือง Intelaken นะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วงหน้าหิมะ ตรงนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเด่นเลยนะคะ มีเล่นสกีแล้วก็เล่น Schlitten ก็คือแบบที่แนนเคยเล่นมาก็คืออาจะนั่งลงแล้วก็สไลเดอร์ลงมาจากบนภูเขานะคะ กิจกรรมช่วงซัมเมอร์นะคะ มีเยอะมากหลากหลายมากนะคะพายเรือ ปีนเขา กระโดดร่ม แล้วก็ ปั่นจักรยานบนภูเขา แล้วก็ชมช่วงฤดูใบไม้เขียวๆแบบซัมเมอร์อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแคมปิ้งค่ะ แคมปิ้งแบบที่แนนมาแบบตอนนี้ การเดินทางก็สะดวกมากเลยนะคะ มีรถบัส รถ Bus แล้วก็รถไฟก็มีนะคะ คือสามารถมาจากซูริกหรือว่า ในเมืองของซูริกมาจนถึงตรงนี้ก็มีรถนะคะ มีรถมา ก็คือเมืองนี้มีเสน่ห์ทั้งหน้าร้อนแล้วก็หน้าหน้าหิมะนะคะ คือเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ ก็เลยมีความงดงามแบบในหุบเขานะคะ มีภูเขาล้อมรอบ อยากให้เพื่อนๆที่ได้มาสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ได้มาท่องเที่ยวที่เมือง Intelaken นะคะ เป็นเมืองหนึ่งที่สวยงามไม่แพ้กับเมืองอื่นๆของสวิตเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ ก็คือ ร้านอาหารที่ร้านอาหารที่แนนอยู่นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ที่แนนสั่งพิซซ่ากิน ส่วนตรงตรงนี้นะคะ เป็นที่แนนไปเมื่อวานนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ เป็นแคมปิ้งที่แนนอยู่นะคะเพื่อนๆ และตรงนี้นะคะเป็นยุงฟราวนะคะ ก็คือบนยอดสุดของภูเขาที่มีชื่อเสียงในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตรงโซนนี้ ค่าขึ้นกระเช้าจากด้านล่างนะคะ ขึ้นไปทางด้านบนประมาณ สามพันห้าร้อย นะคะ ต่อหนึ่งคน ก็คือไปกลับนะคะ ส่วนทะเลสาบที่แนนพูดถึงก็คือตรงนี้นะคะ คือเบียนเซนะคะ เบียนเซนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทูนเซนะคะเพื่อนๆ คือเราสามารถเที่ยวได้สองฝั่งเลยนะคะ คือมันเมือง Intelaken ก็คืออยู่ตรงกลางนะคะเพื่อนๆ มันมันคุ้มค่ามากสำหรับการเดินทางมาเที่ยวเมืองนี้นะคะ และแนนก็ได้พิซซ่ามาแล้ว พิซซ่าของแนนก็จะมีอ่าเพปเปอโรนี่นะคะ ก็คือพริกหวานนะคะ แล้วก็ เนื้อนะคะ เป็นเนื้อหมู นี่เป็นของสามีนะคะ เป็นสเต็กเนื้อวัวนะคะ จานนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ส่วนของแนนประมาณ เจ็ดร้อย ค่ะ พิซซ่าต่อหนึ่งจานนะคะ ร้อนๆอร่อยเนาะ เป็นพิซซ่าอิตาลี original นะคะ คือแป้งเขาก็จะบาง แล้วก็หอมค่ะ แนนชอบกินพิซซ่าอิตาลีมากๆ อร่อย ค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็สำหรับการมาแคมปิ้งของแนนนะคะ สองวันสามคืน แนนจะขอจบคลิปวิดีโอสำหรับคลิปนี้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอของแนนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แนนนะคะ เป็นกำลังใจให้แนนเพื่อทำคลิปวิดีโอใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแนนจะกินพิซซ่าแสนอร่อยนี้ต่อนะคะ บ๊ายบาย